สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องคนจะรวยครับ ช่องที่ให้เกี่ยวกับแนวทางของฮานอย อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ เห็น กรมอุตุเขาแจ้งว่าจะตกไปถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เรามาดูกันที่ผลการออกรางวัลของ เมื่อวานนี้นะครับประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมครับ สำหรับฮานอยพิเศษเองเลขที่ทางเราให้ไว้นะครับ สี่หนึ่งเก้า นะครับ เลขเด่นนะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับ สามตัวบน ศูนย์ สอง สี่ ครับ ล่าง หนึ่ง ห้า ครับ จะเห็นได้ว่านะครับ อันนี้ สี่ เข้านะครับ สอง สี่ และ หนึ่ง ครับ หนึ่ง ห้า ครับ สำหรับเลขคู่ที่ให้ไว้ในงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ เข้าเลขเด่น ทีนี้เรามาดูสำหรับฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติเลขที่ให้ไว้คือ ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับ สามตัวบน สี่ เก้า หก ครับ ล่าง สอง เก้า ครับ อันนี้เข้า เก้า นะครับ เก้า หก นะครับ สอง เก้า นะครับโอ้ เฉียดจริงๆเฉียดตรงไปนิดเดียวนะครับสำหรับ เก้า หก และฮานอย วี พี นะครับเลขที่ให้ไว้คือ ห้า เก้า แปด ครับ รางวัลที่ออกนะครับสามตัวบน หก หก เจ็ด ครับล่าง หนึ่ง แปด แปด เข้านะครับ ล่างเลขคู่ไม่เข้าเหมือนกันนะครับสำหรับในงวดนี้ อันนี้ก็เข้าสามตัวตรงกันไปเลยนะครับเต็มๆนะครับสามตัวสำหรับฮานอยก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับท่านผู้ถูกรางวัลทุกท่านนะครับ แล้วก็อยากให้ท่านแบ่งเงินของท่านบางส่วนนะครับไปทำบุญนะครับเป็นการต่อยอดเสริมดวงให้กับตัวท่านเองนะครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันสำหรับแนวทางฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ จากที่เราบอกในคลิปผ่านๆมานะครับว่าเลขของเรานะครับเป็นเลขที่มาจาก สถิตินะครับไม่ได้มาจากการคำนวณนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีสูตรตายตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยังไงก็ หากท่านได้ชื่นชอบคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ฮานอยพิเศษเลยนะครับฮานอยพิเศษในงวดนี้นะครับเลขที่ให้เลขเด่นนะครับ เลขเด่นวันนี้คือสอง หนึ่ง และสี่ครับ สำหรับเลขคู่นะครับเลขคู่ที่ให้ในงวดนี้จะมีสอง เก้าครับ สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง และหนึ่ง หนึ่งครับ ในงวดนี้นะครับ <coughs> แนะนำครับหนึ่งครับผม ทันกันไหมครับ เอาละครับเราไปต่อกันนะครับ สำหรับในฮานอยปกติในงวดนี้นะครับเลขเด่นที่ให้นะครับ สาม เก้า หกครับ เลขคู่ครับ สอง สี่ครับ สาม เก้าครับ เก้า ห้าครับ และสาม สี่ครับ งวดนี้เด่นหกนะครับสำหรับในงวดนี้ของฮานอยปกติ <coughs> ฮานอยตัวสุดท้ายนะครับฮานอย วี ไอ พี ครับผม เลขเด่นฮานอย วี ไอ พี ในงวดนี้นะครับ แปด หก ศูนย์ครับ เลขคู่สาม หนึ่งครับ สี่ หก สี่ หนึ่งและแปด สี่ครับ สำหรับฮานอย วี ไอ พี ในงวดนี้นะครับเด่น แปดครับ ยังไงก็ ฝากท่านที่ชื่นชอบคลิปของผมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับและอย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเราเจอกันใหม่ครับ